สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เบิดสุหม่องสุบ่อน เบิดสุผู้สุคน พบพ้อกับช่องเอินคือเก่าพี่น้องเอ้ย ผู้สิพากันเฮ็ดฮั้วพี่น้อง อ้อมตากล้าบ่าวฝั่งลาวพี่น้อง ย่านงัวย่านไก่ แต่บ่ครบทีมดอกพี่น้องเอ้ย มันฮอดติแล้วบ่าว กล้ากำลังออกพี่น้องเอ้ย เป็นตาสิมีหญ้า ถมแล้วบ่นี่ คือบ่มีขี้ดินวะ
มาถมนำติเฮ้ย ฮะ
พัดขี้ดินบัด
สบายดีพี่น้อง
ถมก่อน
ตัวนี้มันสูง
อย่าเพิ่ม ถมก่อน อยู่ละ มันคือต่ำ มันคือต่ำเด้อติง บ่ฮอด บ่ฮอด บ่เหลือ
สิเล่นหยัง
บ่ฮอด บ่เหลือ
อย่าเว้า
เอามาดูเอิน ถงลวดเอิน
อีอันนี้มันมื้อวันศีลบ่วะ เดี๋ยวแจนกับพาเฮ็ด
จากมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่น
บอกว่าพ่อรัก จ่อยเดินลงมาเต็มหาด
มันครึ้ม
ไซโย แต่ก็ตะกร้าเริ่ม กล้าเริ่มออกแล้ว ไซโย ตะกร้าเริ่มแตกเหิบแล้ว อะไรของมันวะ
คือบ่บาดตะผู้ก่อนโตนะป้าบ่ เอ้า โตตะ
จ้อย โตแบกมายังหลายจ้ะเฮ้ย แบกมาเลือดก็ดีคือกันนี่เฮาในเด้อหาลัก
ตะกี้มันบ่ได้แดดเนาะ มันครึ้มเนาะ ไปเฮ็ดหยัง
ไปเฮ็ดหยัง เฮาสิไปเฮ็ดคอกเป็ด
โอ้ย เศร้าไปตัดใหม่
เฮาก็สิไปพังของเฮาแล้วพังฮั้ว
สบายดีพี่น้อง มาอ้อมไก่พี่น้อง
โอ้ย
อันนี้ตะนาง
ว่าเรามาอ้อมไก่
ตะนาง พี่น้อง ตะนางอ้อมไก่ไว้กินกล้า
อ้าว บ่ฮอดซ้ำ
ก็ยังว่าบ่ฮอด ฮอดแต่หันแล้ว ฮอดแต่หันกะพอดีแล้วมันขวมดง
ไอ้บัว ความของตอนนั้นแหละมันสองตอนเด้ สบายดีพี่น้อง
คึมๆลมๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีว่าซั่น เออลมว่ะ
จ่ายเอาอีกลักเดียว
เธอจะได้แบกกลับละบาดนี้ โอเคมาลวดมา
เออดาวดาวกูเป็นหนีมึงสิดาว
เอา
เออ 50,000 บ่ได้
อยู่บ่รู้ลงมามัดหัวเพราะว่า หานี่ โทรศัพท์เฮาแตกขึ้นบ่ได้วะ
ปากมันเป็นยังน่ะ โอ้ยเบอร์ปากมันน่ะสีก็เบอร์ นี่น่ะนี่ สีก็ใหญ่นี่
คบกันแล้วฮะ
ผู้
โอ้ยบ่ทันละถมรักก็ได้
เฮ้ยจ้อย ทมแล้วตัวนี้
มีใบสีขาว
เอ้า พาพอได้ลวดมา
โอ้ยกินมาใส่อีกแล้วกิน
มาสิเอาให้ เอาลักไปให้น้องสลาก่อนพี่น้อง ลักมันห่างว่าซั่น เห็นว่าจับกล้องแน่นี่ก็เฮ็ดอยู่ได้พี่น้อง บ่แม่นสิบ่เฮ็ด ถมไปแล้วลักหนึ่ง <laughs>
มันลงดิน
อ่ะ เอาบ่มีเสียม เสียมก็มีดวงเดียวอ่ะ ดูดู สิบ่เอาเสียม เฮ้ยจ้า เสียมกูมาเลย อ้าว
มาเธอห้ามเต้นเข้านะไอ้บัว
มาเฮ้ย เฮ้ย มาจับกล้องให้เองเฮ้ย จักหน่อยพอท่านผู้ชมผัวมีแตะปิ้นกล้องบ่เฮ็ด เฮ็ดอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มาเฮ้ย มา เองสิคูดโตมาเป็นผู้จับกล้องให้เอง
โมตีถ่ายรถดีมเดียว
เอา
พี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
วางนี่ไว้เตียง
บ้าว่านะ
ปาดพี่น้อง นี่
ขุดคันนาพี่น้อง คนกลุ่มผม เขาสิอ้อมไก่อ้อมหัวพี่น้อง บ่คือขุดสักทีวะ ครึ้มฝนพี่น้อง มันสิตกห้ำหัว
อ้อมงัว
หัวไก่แล้วจ้ะ อ้อมไก่ เออ มันต้นนั้นคือสูงกว่าตอนนั้นเนาะ
พี่น้อง
ขุดคันนาพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
อากาศเย็น
โอ้ย เสียมเกิดจริง คือมันสิหัก
พอแล้ว พอแล้ว
เออ เซ็นไว้เฮ้ย เออ
เกิดจริง เสียมไผนี่นะ นี่
เออ
ยัง นี่บ่เฮิงเลย
ของปลอมพี่น้อง เออ แต่หญ้าเกิดได้หญ้านะ เออ นั่นพี่น้อง หญ้าก็เกิดพุ่นน่ะ
เฮ้ย มาถมเลย
คุณอีตื้น
เอาเขาได้
ขนาดไหนวะ
ลักเขาได้ เอาอันนี้ออกมานอกก่อน เออ
ถมลักพี่น้อง
บ่ได้เลิกได้ มันแข็ง
มา มาสิคุณมา มาพักได้ มาพักได้ เซ็นไว้ เซ็นไว้
ให้เจ๊จอยต่อพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ระวัง ไอ้เนี่ยเสียมมันหักเด้อ ตัวอย่างงาดแห้งเด้อ
เออเนาะ โอ้พี่น้อง แข็งก็พุ่งเลย
แข็งยังวะ
นั่นแหละพี่น้อง ลูกชาวนา
ลักน้อยมันก็
เอามา โอ้ย อุ้ย ฮ้อนเดือนค่ะ
พี่น้องเอ้ย
เมียเห็นแต่ทั่ว
ควัน
บ่ได้ใช้แล้วมันแข็ง เมียไปเรื่องนี้ไป
เบิดเลยลวดนะ
มานี่ มาสิ ลักหนึ่งเลย
มันห่างอีหลีเนาะ จริงเนาะ
ห่าง
ไปกับโบซื้อกาแฟกินนะบ่เนาะ
บ่ ซื้อไปส่งกาแฟก็ซื้อมาเลย
นั่นแหละ ให้ไผส่ง เขาก็บ่ส่ง
ไปซื้อ ไปส่งให้เจ๊
ถ้าเราส่งไปนะ โอ้ย เขาก็กินเป็นซาซา
สองนี่
เอาใส่นมเป็นลายเด้อ
เอา
แข็งอยู่หรือเปล่า
มาขุด
มวย
สบายดีพี่น้อง
ล้างน้ำให้ได้มวย
เสียมตัวนั้นมันหักเลยนะฮะ
เออ นั่นน่ะ เอา มันคืออ่อนแท้ว่ะ
หักสองอันเลยเสียมดำนะ
โอ้ย อย่าไปสั่งเขาสิรวย
ไปเสียเงินซื้อ
สนุกมันลายแล้ว
เจ้ากินเองสิ
มวย ข้างน้ำให้แน่ ชงกาแฟ
ใส่น้ำมัน
เราได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย
โอ้ยอยู่ในท้อง
เออ คือว่าล่าใช่ว่าจังแต่คารองเนาะ
คือว่าผู้ชายว่า
ผู้ชายผัดยานเจ้าเป็นลูกไผ่
มันจะแต่งตัวเซ็กซี่
บ้า ต้องเอาผู้ชายเฮ็ดคือพ่อแล้ว เอามันยิ้มมันไปหาได้ ไปหาผู้ชายได้
ผู้หญิงไปหาผู้ชายบ่
นั่นแหละ
อ้าว ทางนั้นผัดหนีปลากันเลย
ยังบ่แล้วเด้อ เออ
พี่น้องลักน้อยนี้ล่ะผู้
สามลักนะ
ผู้ละลักบ่
แดดฝน
แล้วแล้วว่าใส่ผู้ละลัก ผู้ย่างก็ห่ม
นะ มันแดดฝนพี่น้องเอ้ย
มันแดดฝน
ฝนที่ไหนจอย โอ้ย เว้าจังไรมึงนี่
แดดฝนพี่น้องเอ้ย
แดดตะเวนชัดๆ แดดฝน
หากันได้
ฝนพ่อแม่
หากันได้ยินนี่แล้ว จอยเอ้ย ว่ามันแดดฝนเฮ้ย สุดท้ายสิได้แบกขึ้นเมื่อยอีกแล้วเนาะ หน้าเขาบ่ติงเรียนนะ
บ่ต้องแบกขึ้นเมือดอก
เพราะว่าในห้องมันนะ
ให้พวกคนน่ะ มีนะคนเนาะ คนเขาแห้งเลย นั่นคือหู
ไปแน่บ้านนี้กะ
มันจังกันนะเนาะ มันบ่กล้าเข้าไปดอกเนาะ
โอ้ย มันโดดมันกลัว
มาโลด มาซะ
ผม
เอาโลดน้ำปลามา
ลวด
เอาลวด
คือ
ก่อนเลี้ยวหา เอาลวด
ไข่ทำไง
เอาลวดน้ำปลามา ลวดแท้กันเนาะ ลวด
อันนี้ก็แน่เผาทางเดียว
มา
พอได้แยก เอาคลิปนี้คนนึง อันนี้คนละข้าง เผาแต่ตะกร้า ถ่ายแต่คลิปตะกร้า FC จะมันจากเบิ่ง
3 ชั่วโมงค่ะ
แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย หลายคนเฮ็ดจักลัก สอง สี่ หก แปดลัก พี่น้อง เฮาก็จะเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอินเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย ไปแล้ว